นี่เป็นภาพบริเวณสะพานคลองตะโนดตำบลทุ่งเบญจาอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีจะมีรถบรรทุกน้ำขนาดใหญ่เป็นรถบรรทุก10ล้อบรรทุกถังน้ำขนาดความจุประมาณ 18,000 ลิตรมาดูดน้ำจากสถานที่แห่งนี้วันหนึ่งก็จะจำนวนกว่า 40 คันดูดคันละประมาณ 5-6 เที่ยวต่อคันและมีรถบริเวณนี้ทั้งหมด 45 คันมีหัวหน้าทีมเป็นชาวจังหวัดชลบุรีรถทั้งหมดที่อยู่บริเวณนี้เดินทางมาจากจังหวัดชลบุรีโดยจะคิดค่าขนส่งน้ำเที่ยวละประมาณ 1,500 บาทไปจนถึง 2,000 บาทแล้วแต่ระยะทางใกล้ไกลซึ่งรถบรรทุกน้ำแต่ละคันก็จะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการดูดน้ำ200 บาทต่อ 1 เที่ยวต่อคันโดยจุดมุ่งหมายที่จะเดินทางไปส่งในแต่ละวันช่วงนี้จะต้องเดินทางไปที่พื้นที่หมู่ที่ 7 และหมู่ 14 ตำบลทุ่งเบญจา อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีและบริเวณใกล้เคียงในโซนช่วงวัดเขาสุกิมโดยนายนพพร อินทมาพลอยหรือป๋าว่องอายุ 53 ปีเจ้าของรถบรรทุกน้ำชาวจังหวัดชลบุรีได้กล่าวว่ารถที่อยู่ในบริเวณนี้ทั้งหมดประมาณ 40 กว่าคันทีมงานรถบรรทุกน้ำทั้งหมดก็เดินทางมาจากจังหวัดชลบุรีเช่นกันสำหรับตนเองตอนนี้คิดค่าส่งน้ำเที่ยวละ 1,800 บาทแต่จะต้องมาเสียค่าน้ำเที่ยวละ 200 บาทต่อเที่ยวยังไม่หักค่าน้ำมันโดยชาวสวนต้องการใช้น้ำเป็นอย่างมากขั้นต่ำต้องใช้สวนละ 5-10 เที่ยวต่อวันโดยตนเองมาทำการวิ่งน้ำที่นี่ได้ประมาณ 1 สัปดาห์แล้วครับ
จากตอนนี้ครับเรามาเอาน้ำวันหนึ่งประมาณกี่เที่ยวฮะ
วันหนึ่งประมาณคันละ5-6 เที่ยวครับ
5 เที่ยวต่อคัน
ต่อคันครับ
มีกี่คันครับที่นี่
ที่นี่มีรถกับ40 คันครับท่าน้ำเนี่ย
40 กว่าคัน อ๋อ
เยอะเยอะ
แล้วเราไปส่งที่ไหนครับ
ส่งตามสวนครับชาวสวนไม่มีน้ำตอนนี้
อยู่โซนไหนมากครับตอนนี้ครับ
โซนเขาก็ไปทางเขาสุกิมครับ
เขาสุกิม
ขึ้นโน้นครับ
ทางเส้นนู้น
เส้นนู้นเลยครับ
ครับแล้วการเอาน้ำเราคิดค่าใช้จ่ายเขายังไงครับการเอาไปให้เกษตรกร
เยอะ ก็เป็นเที่ยวแล้วแต่ใกล้ไกล
เที่ยวละเท่าไหร่อย่างเที่ยวนี้รถใหญ่
อย่างเที่ยวเนี้ยประมาณ1,800หักแล้วอะไรแล้ว
1,800 บาท
ครับ
ที่เราเก็บของเขาอะนะ
ครับ
เราเหลืออะไรบ้างอะเนี่ย
เราก็เหลือหาจ่ายค่าน้ำไป200
ค่าน้ำเที่ยวละ 200เก็บเขาเที่ยวละ 1,800ยังไม่ได้หักค่าน้ำมัน
ครับ ครับ ยังไม่หักค่ามันครับ
วันหนึ่งอยู่ได้
ก็พออยู่ได้
ครับทีนี้ถ้าเป็นเกษตรกรเนี่ยครับตอนนี้เขารับกันได้ไหมวันวันหนึ่ง
เขาไงเขาต้องเอา
จะซื้อ ทำไงต้องเอา
เพราะผลผลิตเขาจะเก็บแล้วเนี่ยถ้ามาน้ำไปลงผลผลิตเขาเสีย
ครับ ส่วนใหญ่เขาไปใส่บ่อดินหรือว่าเป็นสระบ่อพลาสติก
ใส่ บ่อพลาสติกเทียมบางบ้านก็เป็นบ่อพลาสติกเทียมว่อกับบ่อดินเลย บางสวนน่ะบางสวนตามสวนก็
ครับ เที่ยวหนึ่งนี่เขาอยู่พอไหมหรือว่าสวนหนึ่งเอาหลายเที่ยว
อุ้ยสวนอะไรเที่ยวครับ
อ๋อ
ไม่ใช่สวนแล้วเที่ยว
อย่างสวนหนึ่งขั้นต่ำก็ใช้ประมาณกี่เที่ยว
ขั้นต่ำกันแล้วแต่10 เที่ยว5 เที่ยว
โอ้
แต่ละสวนนะครับ